ใส่ไปเลยครับทุกคน ละไว้นี่เลยครับ ตุ๋นไฟอ่อนๆ ครับเพื่อนๆ ปล่อยมันอยู่เนี่ย บ่ต้องสนใจครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ปาล์มนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับ เพื่อนๆ วันนี้ใกล้วันปี๋ใหม่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปทำเนื้อตุ๋นครับ มา ตวยกั๋นผ่อเลย เดี๋ยวผมไปเอาเนื้อมาให้ดูครับ นี่ครับทุกคน เนื้องามๆ นะครับ ร่องซี่โครงควายครับ เดี๋ยวไปตุ๋นกั๋นเลย ไปดูกั๋นครับ งามๆ เลยเพื่อนๆ ไป นี่ครับทุกคน เครื่องสมุนไพรของเฮาครับ ข่าครับ และขาวๆ ตี้จ๋ำได้มาอบเชยโป๋ยกั๊กอยู่นะครับ กระเทียมครับ เม็ดพริกไทย แล้วก็แก่นหอมป้อมครับ เอาไปคั่วไฟครับ เพิ่มความหอม คั่วให้มันหอมๆ นะครับ ครับทุกคน ควันออก เครื่องเทศหอมๆ เลยครับ เพื่อนๆ ดูครับ ทุกคน นี่ครับ ฮากผักชีครับ ใส่ไปเลย แล้วก็เครื่องเทศของเราครับ ห่อผ้า สีผ้าจะน้อยนี่ <laughs> ใส่เข้าไปครับ นี่ครับเพื่อนๆ มาครับ ห่อครับผม ยัดอยู่ในผ้าขาวบางนะครับ เพื่อนๆ นี่ ตอกครับ ใช้ตอกครับผม บ่มีเจียกครับ บ้านมีตอก เล่นตอกนี่กั๋นเนาะ เรียบร้อยครับ ชุดต้มตุ๋นของเฮา ไปเลย ใส่หม้อ น้ำเดือดแล้วครับทุกคน ไปเลย รอสักกำครับ เดี๋ยวไปเอาเนื้อมาใส่ครับทุกคน เพื่อนๆ ดูครับ แน่ เครื่องเทศเริ่มออกมาแล้วครับ ใบเตยลงไป นี่ ใส่ไปเลยครับทุกคน ละไว้นี่เลยครับ ตุ๋นไฟอ่อนๆ ครับเพื่อนๆ ปล่อยมันอยู่เนี่ย บ่ต้องสนใจครับ แหมสักชั่วโมงเฮาก็เอามันมาหั่นครับ เป๋นชิ้นครับ ตอนนี้ก็ตุ๋นไว้ก่อน เพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปครับ เนื้อตุ๋นของเฮาครับ พื้นต๊องควายนะครับ นี่บ่ใจ้งัวนะครับ ตุ๋นละไว้นี่แหละครับ นี่ครับทุกคน หั่นเนื้อก่อนเลยครับ เดี๋ยวไปตุ๋นต่อแหมครับ ดูครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาไปตุ๋นต่อนะครับ เนื้อตุ๋นของเฮาครับผม นี่ครับทุกคน ขอจิ้มผ่อกำ ลำบ่ลำ ใก้เปื่อยแล้วครับ แต่ยังบ่เปื่อยแต๊เตื้อ เดี๋ยวตุ๋นไว้สักชั่วโมงครับ หั่นก่อน นี่ครับเพื่อนๆ เอาไปตัดกกมาเรียบร้อยก็กลับหม้อเก่าครับ ปรุงรสครับ นี่ ผงปรุงรสครับ ยี่ห้อหยังก็ได้ แล้วก็น้ำตาลกรวดครับ ใส่ไปเลย ซีอิ๊วดำหน่อยครับ เพิ่มสีสัน ต้องใส่นัก นี่ครับ ซอสปรุงรสครับ ใส่เข้าไป มันตึงลำหมดนะครับ <laughs> แล้วก็ซอสหอยครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ อันนี้ก็เราจะใจ๊ไฟอ่อนๆ นะครับ ตุ๋นเข้าไปครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ครับ เนื้อตุ๋นของเฮาเปื้อนๆ น่ากิ๋นก่อครับ มาทุกคน ต้มตั้งแต่บ่ายครับ กิ๋นปอค่ำปอมืด <laughs> ไป เดี๋ยวเฮาตักใส่หม้อนี่ครับทุกคน เนื้อตุ๋นนะครับ ตุ๋นไฟอ่อนๆ ไว้ครับ เดี๋ยวหอยตักนะครับ โอ้ย โอ้ย สะเด็นใส่แข้ง แผลที่บ้านคือ โอ้ สะเด็นใส่แข้ง <laughs> เล่นนะแข้งฮ้อนโท้ บ่ต้องบอกนะ กับหยัง เดี๋ยวไปผ่อ <laughs> กับน้ำมีฟองนะครับ <laughs> มา เนื้อตุ๋นของเฮาครับ มาวงนี้เลยเปื้อนๆ มาดูกั๋น แหม วงหมูกระทะ เอาเนื้อตุ๋นมาซุปครับ
หอมไหม
ทุกคน เนื้อตุ๋นของเฮาครับ น้ำมันไหลแน่นอน
หวาน นัด หนึ่ง สอง สาม
นี่ ผักชีโรยหน้า ไปครับ ไปกิ๋นกั๋นเลยทุกคน เนื้อตุ๋นครับ เว้ย เอา
เนาะ วางเลยเนาะ
ไปกิ๋นเนื้อฝั่งนี้เนอะ นี่ครับ ปูยัดของเฮาครับ เนื้อตุ๋นครับ ได้แป๋งน้ำจิ้มนะ
เนาะ เปื่อยดี
เปื่อยดี ผ่านเนาะ ผ่านเนาะ
ผ่าน ผ่าน
เอ้ย
ผ่านแน่นอนนะเนี่ย เปื่อยดีอะ จี้ก็เปื่อย ก็มันก็บ่เปื่อย
นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ นี่ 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 เอานี่
เนาะ คุณนะ
เปื่อยเนาะ พี่เนาะ
โอ้โห หยิบยากหรอกเปื่อยอะ
ไปลุงปุ้ยครับ น้ำตาลกิ๋นแต่
เนาะ
เสื้อลำปางเอฟซีนะ
แน่นอนอยาก
เออ มาทุกคน กับหยังต้องบอกเนาะ น้ำลำไยไปไหน
นี่น้ำลำไย น้ำบ่ต้องอะ
เดี๋ยว
ทุกคน มา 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 มา
ห้ามโดนคนอื่นนะ เดี๋ยวมันผิด PDPA นะ ห้ามโดนเพื่อนนะ
มาเด้อเพื่อนๆ ละลายในปากอะ
นี่มันอย่างนี้เนาะ
ลำแต้หนาทุกคน
อย่าเอาน้ำนี้
มาครับ
นี่มันน้ำ
เอาเปล่า
ไม่โดนใช่ไหม
จังหวะถึงตังยังหลังก่อน จังหวะที่พอลงก่อน จังหวะที่พอลงก่อน เดี๋ยวนี้นางหมอละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อทำอาย เอาได้พอละนะ เอามา
ครับ
มีผลิตแล้ว มันพัฒนาไปเรื่อยๆ
ทุกคน เมนูหมูกระทะ เฮาเอาเนื้อตุ๋นมาใส่ในหม้อหมูกระทะครับ แน่ อะแดปกั๋นไป ลิ้นจะหวานกั๋นละเด้อ เดี๋ยวขออนุญาต
แต่จัดระบบใหม่หมด
เดี๋ยวดูครับ เนื้อตุ๋นของเฮา เนื้อตุ๋นในกระทะหมูกระทะ มาทุกคน ปิดคลิปครับ ปิดคลิป นี่ครับเพื่อนๆ แหมเมนูแล้วครับ วันนี้เนื้อตุ๋นครับ มากิ๋นกับหมูกระทะครับ ปี๋ๆ ครับ สิ้นปี๋ไหนป้าเตื้อครับ จะได้ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ กดซับสไครบ์ตวยเด้อ บ๊ายบาย